ดึงดูดสายตาทุกสายด้วยหนุ่มหน้าใส กันชาร์ลี ที่สั่นคลอนวงการบันเทิงไทยดอร์เดนไลน์ทูเดย์ นี่คือเรื่องราวของหนุ่มมากความสามารถ กันเศรษฐพงศ์หรือที่หลายคนรู้จักในนาม กันชาร์ลี ผู้กำลังยกระดับความท้าทายในโลกการแสดงด้วยบทบาทสุดพิสดารในซีรีส์ล่าสุดแต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การแสดงธรรมดา มันคือการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความขัดแย้งภายในตัวเอง ซึ่งอาจทำให้คุณสงสัยว่าเขาจะจัดการมันได้อย่างไร อ่านต่อสิแล้วคุณจะเห็นว่าทำไมบทบาทนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ ครั้งนี้กันชาร์ลีได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองผ่านซีรีส์ยอดนิยม Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ที่กำลังออกอากาศสดๆทางช่อง 7 HD นี่คือโอกาสที่หนุ่มน้อยทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อแฟนๆทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ละครรักโรแมนติกธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีร็อกที่เร้าใจกับความมหัศจรรย์ของความรักที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตวัยเรียน ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการบันเทิงไทย การเข้าใจซีรีส์แบบนี้ก็เหมือนกับการเรียนรู้ว่าดนตรีไม่ได้แค่สนุกแต่ยังเป็นเครื่องมือในการเล่าถึง ความฝันและความท้าทายอีกด้วย ในซีรีส์นี้ กันชาร์ลี สวมบทเป็นปุณเด็กหนุ่มที่กำลังเรียนชั้นม.6 สายวิทย์เขาเป็นนักเรียนเก่งจิตใจดีอบอุ่น และมีทักษะการเป็นผู้นำที่โดดเด่น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องราว เริ่มซับซ้อนขึ้น ปุณมีจุดเด่นพิเศษที่ทำให้เขาต่างจากคนอื่น ความสามารถในการมองเห็นผี สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับทีมเหนือธรรมชาติ ในละครไทย ลองนึกภาพดูว่ามันเหมือนกับการมีพรสวรรค์ที่ทั้งน่ากลัวและน่าตื่นเต้นเช่นเดียวกับตัวละครในนิยายสยิวอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ต้องจัดการกับโลกเวทมนต์ควบคู่ไปกับชีวิตประจำวันปุณ และยังเป็นหัวหน้าวงดนตรี Rock and Soul ซึ่งเขาชื่นชอบการเล่นดนตรีอย่างมากเขาพยายามรวบรวมสมาชิกเพื่อเตรียมตัวเข้าประกวดในงาน TMCU ที่สยามสแควร์ซึ่งสำหรับมือใหม่งานนี้คืองานประกวดดนตรีระดับชาติที่เปิดโอกาสให้วงร็อกหน้าใหม่ได้แสดงฝีมือและปุณหวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายความสำเร็จของวงไปในอนาคตในขณะเดียวกันเขายังเป็นลูกชายตัวอย่างของครอบครัวที่ตั้งใจเรียนหนังสือและมุ่งมั่นสอบเข้าแพทย์เพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ แต่ระหว่างทางปุณต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ในการช่วยเหลืออลิส นางเอกของเรื่องที่เต็มไปด้วยภารกิจท้าทายและเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการที่ปุณต้องสมดุลระหว่างความฝันด้านดนตรีกับความรับผิดชอบในการเรียนหนังสือและยังต้องจัดการกับพลังเหนือธรรมชาติของตัวเอง มันเหมือนกับการกลับไปใส่เสื้อนักเรียนอีกครั้งสำหรับกันชาร์ลี เพราะในขณะถ่ายทำเขานึกถึงความรู้สึกย้อนยุคเมื่อครั้งเรียนหนังสือและซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆเขาบอกเองว่าผมรักการร้องเพลงและดนตรีมาตั้งแต่เด็กรู้สึกอินมาก กับเรื่องนี้มันคืออีกหนึ่งบทเรียนชีวิตในสายการแสดงที่ท้าทายและผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้มันเหมือนการพิสูจน์ตัวเองอีกขั้นหนึ่งทุกวันที่มากองถ่ายทำก็เหมือนได้เจอเพื่อนสนิทสนุกสุดๆเลยครับและครั้งนี้ผมได้เล่นกับเจนเป็นครั้งแรกตอนแรกก็แอบเครียดแต่พอสนิทกันแล้วรู้เลยว่าเจนเป็นคนแมนแมนตลกดีแต่ก็มีมุมน่ารักชิบหายฝากติดตามและลุ้นให้กับภารกิจของผมในซีรีส์นี้ด้วยนะ และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจมากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การที่ปุณต้องเลือกระหว่างความฝันกับหน้าที่พ่อแม่มันทำให้เราคิดถึงคำถามใหญ่ในชีวิตจริงเช่นเด็กสมัยนี้ควรไล่ตามความสนุกสนานหรือยึดติดกับเส้นทางที่ปลอดภัย และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งสำหรับบางคนการมองเห็นผีอาจดูเป็นธีม ที่ไม่สมจริง และอาจกระทบต่อความเป็นจริง แต่ในมุมมองอื่นมันคือการสื่อสารถึงความจริงว่าชีวิตไม่ได้มีแต่สีดำและขาว บางครั้งเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพื่อเติบโตคุณคิดออย ห้างไร มันเป็นการส่งเสริมจินตนาการที่ดีหรือแค่ไอเดียที่เกินจริง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้ว มาคุยกันว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการผสมผสานธีมเหนือธรรมชาติในซีรีส์รักร็อกแบบนี้ อย่าพลาดติดตามชมซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ทุกวันพฤหัสบดี และวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางทีวีช่อง 7 HD กด 35 เตรียมตัวพร้อมสำหรับการผจญภัย ที่เต็มไปด้วยดนตรีความรักและความลึกลับที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล